สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเทพรักษ์นะครับ ที่จะ ตัดเข้าสู่ถนนพหลโยธินนะครับ ตรงนี้คือสะพานใหม่นะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีสะพานใหม่นี่ฮะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ทุกคนก็ยังมี น้ำขังถนนอยู่นะครับ ก็ ประมาณสัก 10 เซนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ยังมีน้ำเยอะอยู่นะครับ ตรงไหนต่ำมันก็จะยังมีน้ำอยู่นะครับ น้ำยังระบายไม่หมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายหยุดนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ยังมีน้ำอยู่ในช่วงทางโค้งนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ ฝนตกหนัก น้ำท่วมหลายจุดเลยนะครับ โน่นนะไปแล้ว นี่ก็ ต้องดูว่าวันนี้ ตอนเย็น ฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าตกอีกก็คงท่วมหนักเหมือนเดิมนะครับ ก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะครับ โอเคครับ